สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคนไทยเตรียมเฮจะไม่มี Covid สิบเก้า อีกต่อไปวันที่ สามสิบ ธันวาคมนายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เปิดเผยถึงความคืบหน้าการขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโรค Covid สิบเก้า ในประเทศไทยว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยของวัคซีน Covid สิบเก้า ยืนยันพร้อมอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนวัคซีนทุกรายการทั้งวัคซีนที่พัฒนาจากต่างประเทศและวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยทุกเทคโนโลยีแพลตฟอร์มให้สามารถขึ้นทะเบียนด้วยความรวดเร็วถูกต้องและเป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลโดยอย.เปิดช่องทางพิเศษสำหรับขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโรค Covid สิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วและขอให้ประชาชนมั่นใจว่าวัคซีนที่ผ่านการขึ้นทะเบียนจากอย.จะมีความปลอดภัยมีคุณภาพมีประสิทธิผลป้องกันโรคและเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคอย.ได้เตรียมมาตรการเฝ้าระวังและประเมินผลความปลอดภัยของวัคซีนอย่างรอบด้านด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ